ครับผมเต็งหนึ่งดอกกระโดนฮะก็ในชุดขุนหมื่นครับไปช่วยน้ำท่วมไปไหนตัวไหนมา เราก็ไม่เคยเจอกันครับนะฮะแต่วันนี้เจอแล้วอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจริงนะพี่เนาะน้ำท่วมเหนือใต้อีสานเนาะแต่สวนกันตลอดสวนกันตลอดเลยค่ะ
โอ้โห เราก็ไปนะ ไปต่างคนต่างไป ไม่ได้เจอสักทีเนาะ
ใช่พี่ไปหนูออกพี่ออกหนูไปสลับกันตลอด
โอ้โหเนี่ยฮะสุดยอดครับนะฮะกับมูลนิธิของพี่บุ๋ม
องค์กรทำดีของบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ
สุดยอดครับเมื่อตอนที่ลูกสาวผมป่วยครับพี่บุ๋มก็ไปช่วยด้วยนะฮะสุดยอดมากเลยครับเนี่ย
ใช่ เดี๋ยววันข้างหน้าเผื่อมีอะไรจะได้ทำงานร่วมกันพี่
ยินดีครับยินดี
ได้เลยนะมีอะไรประสาน
นัดกันหลายครั้งนัดกันหลายครั้งแล้วนะว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะไปตอนไปหนองคายก็
ใช่
โอ้โหแต่ก็คาดเคลื่อนทุกที
มันแต่ตอนนั้นอะมันหลายหลายจังหวัดพร้อมกันทีเดียวจริงๆนะพี่เนาะมันเลยกลายเป็นแบบสลับสลับกันไป
มันเยอะมากใช่ใช่ใช่ นี่คือคนใจบุญครับของพี่บุ๋มนะทุกคนนี่คือคนรู้ใจของพี่บุ๋มเลยคนนี้บอกเลยนะฮะพี่บุ๋มปนัดดาอยู่ที่ไหนคนนี้ต้องอยู่ที่นั่นนะฮะยังไงฝากความคิดถึงถึงพี่บุ๋มด้วยนะ
ค่ะได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมขอตัวผมจะไปงานต่อ
ได้เลยพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับสู้ๆนะเป็นกำลังใจ ครับผมไปแล้วเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณครับ
ขอบคุณ